Make sure they remember you.
สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เราลองมาชมเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเร้าใจ สนุกสนาน อาจจะระคนเศร้าใจกันบ้าง นั่นคือ ฮังเกอร์เกมของจริง เรียลลิตี้โชว์รัสเซีย ให้ผู้แข่งฆ่าและข่มขืนได้ อยู่ให้รอดเพื่อเงินรางวัล เรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอเชิญครับ เว็บไซต์ข่าวเดลิเมเผยแพร่เรื่องราวเรียลลิตี้โชว์สัญชาติรัสเซีย สไตล์เกมล่าชีวิตที่สร้างความสั่นสะเทือนด้วยผู้แข่งขัน สามสิบ คนบนผืนป่าไซบีเรีย อนุญาตให้ต่อสู้ฆ่าและข่มขืนได้เพื่อเงินรางวัล ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท รายการเรียลลิตี้โชว์ Game to Winter ผู้เล่นเกมทั้ง สามสิบ คนจะถูกส่งไปยังชนบทที่ห่างไกลอย่างป่าไซบีเรียอันกว้างใหญ่และหนาวเย็นเยือก ที่ซึ่งพวกเขาได้รับอนุญาตทำได้ทุกสิ่ง ทั้งฆ่าและข่มขืน และต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ตลอด เก้า เดือน ในสนามแข่งที่เต็มไปด้วยหมีและสุนัขหมาป่า รวมทั้งต้องทนต่อสภาพอากาศที่ติดลบถึง สี่สิบ องศา ผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่มาจากหลากหลายประเทศซึ่งกว่าครึ่งเป็นผู้หญิง ที่ต่างหวังเงินรางวัลจำนวนถึง หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์หรือราว ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท จะได้รับอาวุธมีดและของมีคมเพื่อนำไปล่าหาอาหารหรือแม้แต่ป้องกันตัวเพื่อการอยู่รอด เรียลลิตี้โชว์ที่สร้างความสั่นสะเทือน จัดขึ้นโดยนายเยฟเกนี ปายาคอฟสกี้ มหาเศรษฐีชาวรัสเซียวัย สามสิบห้า ปี โดยเขาได้ประกาศแก่ผู้เข้าร่วมเกมแล้วว่า เราจะปฏิเสธการเรียกร้องจากผู้เข้าร่วมแข่งใดๆ แม้ว่าพวกเขาจะถูกฆ่าหรือข่มขืนก็ตามเราจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ผู้เข้าร่วมจะต้องเซ็นเอกสารยินยอมกับรายการก่อนที่เกมแข่งขันจะเริ่มขึ้น ผู้เข้าร่วมจะต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและจะต้องจ่ายค่าสมัครเข้าร่วมแข่งขันเป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ปอนด์หรือราว ห้าจุดแปด ล้านบาท แต่บางคนจะได้รับเลือกจากผลสำรวจทางออนไลน์ให้ได้เข้าร่วมการแข่งขันโดยไม่ต้องเสียค่าสมัคร ทุกจุดจะมีการติดตั้งกล้องและจะไม่มีทีมงานลงพื้นที่ไปถ่ายทำในสนาม แต่จะติดกล้องแบบพกพากับผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ใช้ได้นานเจ็ดชั่วโมง และต้องชาร์จแบตเตอรี่เอง Game to Winter จะออกอากาศทางออนไลน์จากกล้องกว่า สองพัน ตัวทั่วพื้นที่ สองพันสองร้อยยี่สิบห้า เอเคอร์ และจะถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน จีน และอาหรับ นายเยฟสเกนีเชื่อว่า Game to Winter จะสามารถดึงดูดเหล่าคนรวยและพวกที่ชื่นชอบความเสี่ยงกับประสบการณ์ท้าทายสุดขีดนี้ โดยการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้น ผู้เข้าแข่งจะต้องเข้าฝึกการอบรมกับกองทหารชั้นยอดแห่งรัสเซียก่อน และหลังจากนั้นพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายกันเองท่ามกลางอุณหภูมิที่ติดลบ แต่ไม่ได้หมายความว่าเกมนี้จะไม่มีการ safety ใดๆเลย นายเยฟเกนีกล่าวว่าจะมีทีมเข้าช่วยเหลือ แต่จะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเพื่อไปยังสนามแข่งขัน โดยจะพามาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ อย่างไรก็ตาม Game to Winter กำลังได้รับความสนใจจากหน่วยกู้ภัยมืออาชีพ ผู้คนที่ไม่เคยได้รับการฝึกอบรมแบบพิเศษ นักเดินทางมืออาชีพ ผู้ประกอบการ ช่างภาพ และเหล่านักจิตวิทยา นายนิโคเล่ กินสเบิร์ก โปรดิวเซอร์ของรายการกล่าวว่า มันอาจฟังดูแปลก แต่โปรเจกต์นี้มันง่ายที่จะเอาชีวิตรอด แม้แต่คนธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีทักษะอะไรมากก็ตาม นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมจะมีปุ่มตกใจที่เชื่อมต่อกับดาวเทียม หากคนใดใช้มัน พวกเขาจะถูกขนย้ายออกจากป่าไซบีเรียทันที แต่จะไม่สามารถเข้าแข่งขันได้อีก และหากมีผู้แข่งขันที่อยู่รอดนานเก้าเดือนตามที่กำหนดไว้มากกว่าหนึ่งคน จะต้องแชร์เงินรางวัลกันเอง และจะไม่มีทีมแพทย์อยู่ในพื้นที่ ถ้ามีใครป่วยได้รับบาดเจ็บ และคิดว่าตัวเองไม่สามารถผ่านการแข่งขันนี้ไปได้ เฮลิคอปเตอร์จะพาเขาออกไปจากสนามแข่งขันเพื่อไปพบแพทย์ แต่นั่นหมายถึงว่าพวกเขาจะตกรอบไปและไม่สามารถกลับมาแข่งขันได้อีก เคยเห็นแต่ในภาพยนตร์เกี่ยวกับเกมการล่าชนิดนี้เมื่อหลายปีมาแล้ว ก็รอดูกันต่อไปครับ รายการสองยามจะพยายามนำมาให้ท่านผู้ติดตามได้รับฟังในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน อย่าลืมกด Subscribe และรูประฆังด้วย ขอบพระคุณครับ